สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายพื้นที่ตำบลนาดี อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่ของเราเนื้อที่300 ตารางวา โฉนดคุดแดงนส.4 จครับ ติดทางสาธารณประโยชน์ ลูกรังตรงนี้ นะเข้ามาจากถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณ700 เมตร แนวเขตครับจากเสานี้ครับตัดขึ้นไป ตามทางสาธารณประโยชน์เป็นบ้านสวนนะฮะบ้านพร้อมที่ดิน ไฟฟ้าน้ำประปาห่างอยู่ประมาณ700 เมตรนะครับ นี่เป็นบ้านสวนปลูกหลายอย่างเลยนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขี้เหล็กพริกนะครับมะนาว มะละกอ อยู่ใกล้วิวเขาครับแปลงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนา ฝั่งเขาใหญ่ครับ ถ้าเราวิ่งไปด้านนี้ครับก็จะไปออก บ้านนาดี นะหมู่หนึ่งครับ บ้านพร้อมที่ดินเป็นลักษณะบ้านสวนครับขายธรรมชาติครับ แปลงนี้ขายอยู่ที่ 550,000นะทางลูกรังครับไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปา นะครับ ท้ายแปลงจะติดคลองสาธารณประโยชน์ครับคลองยาง นะชื่อคลองนะฮะคลองยาง มะละกอนอกเขตครับ มะขาม บ้านหลังนี้จะใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับแผงโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำครับ ปั๊มพลังงานแสงอาทิตย์เก็บไว้ใน ถังพักตรงนี้ นะครับด้านในครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ นะครับปลูกผักไฮโดรโปนิก โครงสร้างครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ครัว นะใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวเลยครับ มีถังสำรองน้ำไว้ใช้ครับ4ถัง5ถังครับกับถังด้านบน ที่ตั้งอยู่ด้านบนตรงนู้น นะโครงสร้างครับ ซิงค์ทำครัวนอก นะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในตัวบ้านนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ทำเป็นซุ้มนั่งเล่นครับรับบรรยากาศจากวิวเขาด้านนี้ นะมีต้นเงาะครับ เนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวครับ ใบมะกรูด โหระพา ผักกระแยงนะครับ ผักแพรว นี่ครับ มะเขือพริกอะไรปลูกไว้หมดเลยนะฮะตอนนี้ เนี่ยครับตอนนี้ก็จะเป็นแค ครับท้ายแปลงครับฝั่งนี้จะมีน้ำ เก็บถังเก็บน้ำจากน้ำฝน มีต้นมะยมครับแล้วก็มีตรงนี้เมื่อก่อนนี้จะเป็นคอกนะครับคอกวัว นะดูเสาครับแต่ละต้นนะเป็นเสาไม้เก่าทั้งนั้นเลย นะปลวกไม่ขึ้นครับ โซนนี้นะมีฟาร์มวัวฟาร์มกระบือฟาร์มควายสวยงามครับ และตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ เก็บ พวกฟางพวก อุปกรณ์ได้ครับสามารถดัดแปลงได้เลย นะที่ของเราจะยาวลงไปถึงด้านล่างครับ ด้านล่างฝั่งนี้ นะท้ายนี้จะติดคลองสาธารณประโยชน์เลยนะครับ แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะรกนะฮะ แต่ครับต้นมะกรูดครับ ต้นมะกรูด มี ยางนาอยู่ 3-4 ต้นครับสามารถเอาหัวเชื้อเห็ดมาลงได้เลย นะตรงนี้มีสะเดาไว้เก็บดอก นะทานได้ครับ นะครับถ้าเรามาเคลียร์ริ่งดีๆครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสวน นะกลางวิวเขาท้ายติดคลองนะครับไว้พักผ่อนยามวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่ามาทำพื้นที่ไว้สำหรับแคมปิ้งก่อนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวพื้นที่อื่นก็ได้ครับ บ้านสวนวัยเกษียณเหมาะเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้300 ตารางวา โฉนดคุดแดงนส.4 จครับ แต่ฝั่งนี้ก็จะมีต้นยางนา นะต้นยางนา พริกไทยครับ แล้วก็มะนาว ครับสนใจติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะครับพื้นที่ตรงนี้ตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี 550,000 ครับรวมโอนให้กับคุณลูกค้า บ้านสวนบรรยากาศวิวเขา นะฮะมีต้นกระท้อนด้วยนะครับ นี่สับปะรด ชาพูครับขิง ผักขี้เหล็กครับเก็บไปแกงได้เลย มีชะอมฮะริมรั้ว ชมพู่ ฝั่งด้านนี้จะเป็นสวนครับสามารถขยายเพิ่มเติมเสริมแต่งได้อีกครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านกัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในบ้านกันครับตรงนี้นะครับด้านหน้าครับ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่โรงจอดรถเราสามารถที่จะดัดแปลงเป็นห้องนอนได้ครับ แต่พื้นที่เยอะครับ เนี่ยฮะด้านในครับ เข้ามา ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครับอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้จะเป็นแบตนะฮะด้านในเป็นห้องโล่งแบบนี้ นะคุณลูกค้าต้องมาปรับเติมเสริมแต่งเอานะครับ ปรับเติมเสริมแต่งนี่ โล่งโปร่งครับ เป็นบ้านสไตล์บ้านสวน นะมาแคมปิ้งได้เลยครับตรงนี้เป็นห้องน้ำ นะฮะห้องน้ำ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นห้องนอนนะฮะห้องนอนมีห้องเดียว นะครับห้องนอน แต่พลังงานแสงอาทิตย์ครับ นะฮะในบ้านครับปูกระเบื้องเรียบร้อย สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ครับ